กี่ล้านฉันก็ไม่แลกก็ไม่แลกแลกกับเธอได้ที่ไหน Oh baby เธอไม่ค่าเธอไม่ค่าไม่มีขายไม่มีเท่าไหร่
สวัสดีค่ะเด็กๆกลับมาพบกับคุณครูพิมพ์อีกแล้วนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องคำที่มาจากภาษาต่างประเทศนะคะ ต่อจากชั่วโมงที่แล้วค่ะ และเมื่อชั่วโมงที่แล้วนะคะ เราเรียนเรื่องคำที่มาจากภาษาบาลีและสันสกฤตนะคะ นักเรียนสามารถย้อนกลับไปดูได้นะคะ การยืมคำมาจากภาษาเขมรนะคะ ภาษาเขมรเข้าสู่ภาษาไทย เพราะมีความสัมพันธ์ทางด้านการปกครองและถิ่นฐานที่อยู่ จึงทำให้ต้องรับภาษาและวัฒนธรรมของเขมรมาใช้ด้วยนะคะ ซึ่งภาษาเขมรที่นำมาใช้ส่วนมากนะคะ จะเป็นคำราชาศัพท์ และคำที่ใช้ในการประพันธ์ค่ะ การยืมคำมาจากภาษาเขมรนะคะ มีลักษณะดังต่อไปนี้ มักใช้เป็นคำราชาศัพท์ค่ะ เช่น เสวย ถวาย โปรด คำเขมรที่ใช้ในคำสามัญทั่วไปนะคะ ก็อย่างเช่น กระบือ กระบาล จมูก คำเขมรที่เป็นคำโดดนะคะ คล้ายกับคำไทยนะคะ จนเราเนี่ยก็ลืมไปว่าเป็นคำภาษาเขมร เพราะว่าด้วยความที่ภาษาของเราเนี่ยคล้ายๆกันใช่ไหมลูก ก็อย่างเช่น แขนะคะ หรือว่าดวงจันทร์ในภาษาไทยนั่นเองเนาะ หลักการสังเกตคำที่มาจากภาษาเขมรนะคะ หนึ่ง มักสะกดด้วยพยัญชนะ จอจาน ยอผู้หญิง รอเรือ ลอลิง สอเสือ สอง เป็นศัพท์พยางค์เดียวที่จะต้องแปลความหมายนะคะ อย่างเช่นคำว่าแขก็คือดวงจันทร์ใช่ไหมคะ สาม นะคะ เป็นคำศัพท์ที่ใช้พยัญชนะควบกล้ำและอักษรนำค่ะ อย่างเช่นพยัญชนะควบกล้ำนะคะ ก็อย่างเช่นคำว่าเพลิง เพราะ อักษรนำนะคะ ก็จะเช่น ถนน สลา เป็นต้นค่ะ สี่ นะคะ มักแผงคำได้ เช่น แผงขอไข่เป็นกระ แผงผอผึ้งเป็นประหรือบันค่ะ แผงเป็นบัง บำ บัน แผงเป็นอำนะคะ และแทรกพยัญชนะเข้าไปค่ะ ต่อไปนะคะก็คือการยืมคำมาจากภาษาจีนค่ะ เรายืมมาตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัยนะคะ เพราะว่ามีชาวจีนเข้ามาค้าขายแลกเปลี่ยนศิลปะนะคะ รวมถึงได้ย้ายมาตั้งถิ่นฐานในบ้านเราเนาะ จึงเลี่ยงไม่ได้เลยที่ภาษาจีนนะคะ จะมาปะปนกับภาษาไทยค่ะ จนเรานะคะมีภาษาจีนที่ใช้กันจนติดปากนะคะ หลักการสังเกตคำที่มาจากภาษาจีนนะคะ ก็คือเป็นชื่ออาหารการกินเนาะ อย่างเช่นก๋วยเตี๋ยว เฉาก๊วย เป็นคำที่เกี่ยวกับสิ่งของเครื่องใช้นะคะ ก็อย่างเช่นเก้าอี้ ตะหลิว เป็นคำที่เกี่ยวกับการค้า ก็อย่างเช่น หุ้น ห้าง เป็นคำที่ใช้วรรณยุกต์ตรีจัตวาเป็นส่วนมากนะคะ เช่น ก๋วยจั๊บ การยืมคำมาจากภาษาอังกฤษนะคะ คนไทยได้ศึกษาภาษาอังกฤษนะคะ เป็นภาษาที่สองมาเป็นเวลานานแล้วนะคะ จากการติดต่อค้าขายและการทูต จนภาษาอังกฤษเข้ามามีอิทธิพลต่อชีวิตประจำวันของคนไทยมากขึ้น ทั้งในการพูด การเขียนสื่อสารในชีวิตประจำวัน อย่างไรก็ตามนะคะ เรารับภาษาอังกฤษมาใช้ในรูปแบบของการทับศัพท์เท่านั้น ตัวอย่างคำทับศัพท์ของภาษาอังกฤษค่ะ กราฟ การ์ตูน แก๊ง ครีม คุกกี้ คำที่ใช้ในชีวิตประจำวันเราทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะ สำหรับงานครั้งที่ สิบหก วันนี้นะคะ ให้นักเรียนวิเคราะห์คำต่อไปนี้ว่ามาจากภาษาใด